เบอร์สามโดนแล้วคุณมาไปช่วยมัน หนักเยอะเลยอะ อันติได้สองตัว เอ้ยวิ่งเร็วๆ โอ้คุณมัน
โอ้ไม่ทัน
ไม่เนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละคุณลุมิ
โหติดด้วย
นายก
โหพระด้วย อร่อยนะครับ รอดอยู่รอดอยู่ เดี๋ยวมันชุบละเอ๊ะชุบขึ้นมาละ ระวังพระนะพระหยิบเข้ามา
ไอ้นะบอกบอกไอ้จิ้งจอกจิ้งจอกมันออกไปแล้ว โอเคกูโดนต่อเลย สวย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  งานตีบทกูซับ กูซับ โอ้โหผิวกันเกิน อ้าวแล้วกูก็โดนต่อเลยดิอย่างนี้ ไอ้นั่นลงไปดอนอนข้างในก็โคตรเยอะ
ระบบฮิวเลือดฮะ
เอ้า
แพรี่ได้ของคน
ตายหนึ่ง
อันนี้โดนคืนละ
อืม ไอ้ฮาดี อุ้ยแพรรี่ไม่ติดอีกแก
มีคนกำลังวิ่งเข้าไปโอ้โหชุบชุบชุบถ้าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวโยงสายดีๆก่อน
คุณมาโยงสายดี
ไปตรงไหนก็เจอ ชุบแม่งแล้ว ดับท้องดับท้องมันได้คืนมาแล้วปะ
ๆใช่ใช่ใช่
น็อตฮิวฮิวคูดาว ผมมาช่วยอยู่
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
นี่เลยอืม สวยมาก มันยังอยู่อีกเหรอมาอยู่ก็ชุบ
<laughs> ยักษ์อีกแล้วเหรอ
มันได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังชุบ
ใช่รู้สึกเหมือนกัน
โอเคพระอยู่ข้างนอก
อุ้ย
หลบอยู่หลบอยู่
กูโดนลักพาตัว โอ้ย มันขับคืนร่างเดิมแล้ว
อย่าค้างอย่าค้างเกมอย่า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 ค้างอย่าแล้ว
โอ้โห
สกิลผม cooldown อยู่วัด
โอ้โหแย่ ไม่เป็นไรผมโอเคคุณมานชุบ แตะได้นะมาแตะได้เร็วขึ้นมันไม่มีคนอยู่ตรงศพผมไล่จิ้งจอกอยู่ จิ้งจอกแตกแล้ว เฮ้ย
โอ้โห
มึงมาจากไหนเนี่ย ผมเกิดเลย โอ้จะเกิด โอเค มึงมาจากไหนเนี่ย
เกาะหมด ขอเวลาแป๊บ
ตาย ตายหมด
เอ่อเฮงซอสเฮงซอสบอสอยู่ผม เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยคืนนะ
ไม่ไม่ผมเอาเงาแล้วผมเป็นเงาแล้ว คุณมาเล่นเลยคุณมาเล่นเลย
คาตานะทอง เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยนั่นทีหลัง
เออ เดี๋ยวค่อยบ้วนเดี๋ยวค่อยบ้วน อะไรวะเนี่ยตรงนี้โคตรโคตรนัวแต่ก็โคตรมัน หมดยังโอเคหมดแล้วโอเคโอเค
อยากจะซื้อยันมาเพื่อคุมเพื่อเก็บของเลยมั้งไม่ไหวอะ คือยันไม่มีเหลือยันหมื่นหนึ่ง
แล้วสัมสอนหมายความว่าไงยูกิโตะสัมสอนตรงไหนถวายตัวไปทั่ว คิดเออแบบเขาเรียกสัมสอนมันแบบจะแปลจะแปลให้แบบสุภาพไงวะคุณมันคือแบบยังไงวะสัมสอน
ไม่รู้เหมือนกัน
แปล แปลสุภาพก็เป็นอารมณ์แบบว่าแบบอ่าแบบว่าล่านนะ
ขออนุญาตซื้อของ ไม่ไหวแล้ว
ผมแบบพังทุกอย่างอะตอนเนี้ยกงเกาะเอาวงอาวุธ
หา quest quest หนึ่งแล้วเราก็นี่ดีกว่าซื้อเกาะ คือแบบด้วยความที่มันสู้กันตลอดอู้ตรงนี้ตรงนี้นี่ ตรงนี้ตรงนี้ขุมทรัพย์ขุมทรัพย์
โอ้โห
ตรงตรงเต็นท์ที่
ผม
<laughs> เต็นท์คอนเทนต์ของเราอะ
ไอเต็น